P0404 EGR ครับ ง่ายถอดล้างเอาวันหลังวันนี้ไม่ทำไฟโชว์อย่าเดานะครับ อย่าไปเดามัน EGR อยู่ตรงนี้ครับนี่จันตามมานี่ น้ำมาน้ำเช็คให้แล้วครับ มันเครื่องวัดแล้ว นี่ EGR ตัวนี้ครับตัวนี้นะ EGR ในตัวมือผม นี่เลย
มันคืออะไรเนี่ย
เป็นในระบบไอเสียครับ เขาไม่กลับมาคืนถอดมาล้างเอาวันไหนว่างมาแต่เช้ามาล้างนี่ตัวนี้ในมือนี่
มันแต่เช้าบ่
ครับ
นานไหม
นาน 2-3 ชั่วโมงล้าง
โอ้
ไม่ง่าย แต่ร้านอื่นเขาเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะล้างเอาถ้าไม่หายค่อยเปลี่ยน
อืม อืม
EGR ครับ P0404 EGR ครับแค่นั้นแหละ
แต่ตอนนี้ยังขับได้อยู่เนาะ
ขับได้แต่มันจะเริ่มอืดต่อไปอ่ะ
เออใช่มันอืดๆอยู่
ครับมันเวลาเร่งได้ประมาณ80 100 100ไม่เกิน120มันจะอืด
อืม
EGR มันเตือนแล้วแต่มันยังไม่หนักถ้าหนักมันเร่งไม่ขึ้นเลยครับ
ถ้าเปลี่ยนนี่ประมาณเท่าไหร่
โอ้เปลี่ยนหลายพันไม่ต้องเปลี่ยนหรอกล้างดูก่อน ผมเคยล้างหายอยู่
เหรอ
ครับถ้าไม่หายค่อยซื้อเปลี่ยน ล้างไม่กี่ร้อยบาทครับ อันนี้ใส่แล้ววัดน้ำมันเครื่องให้แล้วกินน้ำมันเครื่องกับอีซู ไฮเทคดีแม็ก จานใช้มานั่งเท่าไหร่ของศูนย์เท่าไหร่ของศูนย์ 4,500 มั้ง 4,500 หรือ 5,000 อ่ะของศูนย์ ของแท้นะ
ไป เปลี่ยนใหม่นะ
ครับ แต่เขามากเขาไม่ค่อยเปลี่ยน ถ้าปกติจะล้าง EGR ล้างท่อดีด้วยถ้าดีนะ ล้างท่อดีแล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่า ไอ้ท่อดีเนี่ย
ไอ ไอของศูนย์
ครับ
มันเปลี่ยนไอ้ส่วนมากเล็กๆน้อยๆมันเปลี่ยนหมดเลย
ครับอีน็อตสองตัวอย่างเนี้ย น็อตถอดเนี่ยแป๊บเดียวถอดน็อตสี่ตัวถอดมาแป๊บเดียว
ประมาณ2 ชั่วโมงบอก
ไม่แน่ใจหลายชั่วโมงตอนถอดมันตอนมันอยู่สกปรกมากน้อยตอนล้างครับ
อืม
แต่ถ้าดีล้างท่อดีด้วยครับท่อดีเนี่ย ท่อดีอ่ะหมดประมาณ 2,000 บาทอ่ะ
อืม
ล้างท่อดีให้สะอาดต้องใช้เวลาเอามาทิ้งไว้เย็นค่อยมาเอา
เออเออ
ถ้าเร่งไม่ได้ ไฟเครื่องมันโชว์ครับ
ไม่จะได้รู้ข้อมูล
ครับใช้มานานแล้วก็โอเคได้อย่างนี้ เดี๋ยววันหลังค่อยทำ วันนี้เช็คให้เฉยก่อน
ครับครับโอเค